อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราเปลี่ยนเรื่องราวมาที่การสร้างงานสร้างอาชีพกันสักหน่อยครับเพราะว่า ในช่วงรายการสื่ออาสาประชาชนของเราเนี่ยก็จะมีช่วงที่จะมาบอกเล่านะครับการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนพิการวันนี้เรามีสายของคุณปียพรครองระวะพนักงานทรัพยากรบุคคลอาวุโสบริษัท Prime Power Construction จำกัดอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณปียพรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะวันนี้เห็นว่าทางบริษัท Prime Power Construction เนี่ย ได้เปิดรับสมัคร พนักงานที่มีความพิการแต่สามารถทำงานได้ทั่วไปเป็นตำแหน่งงานประเภทไหนอย่างไรบ้างครับคุณปียพรครับ
ค่ะก็จะเป็นคล้ายๆกับพนักงานธุรการนะคะก็ความความพิการของพนักงานนะคะก็อ่าไม่
ครับ
ไม่ไม่ได้พิการมากเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของของน้องเขาเองนะคะ
ครับ
คือว่าทางบริษัทของเราก็มีนโยบายนะคะที่จะช่วยเหลือสังคมอะค่ะโดยเอา
อืม
คนพิการอะเข้ามาร่วมงานกับเราเพราะว่าอ่าเราอาจจะไม่ใช่
ครับ
ส่วนใหญ่แต่มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อ่า ช่วยเหลือเชื้อ อ่าคนที่อ่าภาวะสังคมที่ด้อยโอกาสได้
อ๋อใช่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 ครับเพราะว่าคนพิการเนี่ยจะเดินไปสมัครงานหรือจะไปหางานเองก็ลำบากอยู่แล้วเขาก็มองหางานตามตลาดงานทั่วไปแต่ว่าน้อยบริษัทหรือน้อยสถานประกอบการนักที่จะเปิดรับหรือเปิดอ้าแขนรับกลุ่มคนกลุ่มนี้เข้ามานะคุณปิยพรนะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าบริษัทเราเล็งเห็นความสำคัญนะคะของเอ่อ เหมือน เหมือนกับเราอยากจะช่วยเหลือสังคมจริงๆนะเพราะบริษัทเราก็ทำธุรกิจอะภายใต้ ภายใต้สังคมด้วยอะก็คืออยากให้
อืม
ช่วยเหลือทุกๆด้านนะคะไม่ใช่ว่าเราจะหวัง เหมือนผลกำไรของเราอย่างเดียวเราก็
ใช่ใช่
นำรายได้ของเราอะมาแบ่งปันให้สังคมด้วยอะค่ะ
ครับครับครับคุณสมบัติที่คุณปียพรบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือความพิการที่สามารถอาจจะเคลื่อนไหวได้ละนะครับเดินเหินได้นะครับแล้วก็ต้องมี skill ด้านไหนโดยเฉพาะบ้างไหมฮะ
ก็อาจจะมี skill ทางด้านคอมพิวเตอร์บ้างค่ะ
ครับคอมพิวเตอร์ทั่วไป
ค่ะแล้วก็ ค่ะแล้วก็อาจจะต้องฝึก เพราะอาจจะต้องประสานงานกับอ่า คนทั่วไปได้ด้วย
อืม ครับตอนนี้ที่บริษัทคุณปียพรนะครับ Prime Power Construction เนี่ยมีมีคนพิการทำงานอยู่ก่อนหน้านี้ไหมครับ
อ๋อยังไม่เคยค่ะ
อ๋อ
เราอยากจะ แรกอะค่ะ
ครับครับเออต้องสอบถามเลยผู้บริหารมีนโยบายเมื่อกี้เมื่อกี้คุณคุณปียพรบอกแล้วล่ะว่าต้องการที่จะช่วยเหลือสังคม ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะนะครับ แต่ว่าผู้บริหารมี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 นโยบายด้านนี้เนี่ยมาแล้วแล้วบอกเล่ากับคุณปียพรว่ายังไงบ้างที่ต้องการที่เอาคนพิการเข้ามานะครับ เพราะว่าเห็นบางบางบริษัทเนี่ยเขายินยอมที่จะจ่ายเงินนะ <laughs> มันจะมีมีวิธีการจ่ายเงินที่ไม่ต้องรับคนพิการเข้ามาด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่าเออเนี่ยทาง Prime Power เนี่ยโอ้โหรับเข้ามาเลยนะฮะท่านท่านผู้บริหารได้ให้ให้นโยบายว่าไงบ้างครับ
ก็คือก่อนหน้าทางเราอ่ะมีการ ทำ ซี เอส อาร์ ตลอดเวลา ก็คือไปช่วยสังคมช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสหรือว่าช่วยื
ครับ อ ม
เขาได้โอกาสอยู่เรื่อยๆอะค่ะแต่พอพอดีว่าปีนี้เราต้องทางเฮ้ยเราน่าจะแบบเออช่วยเหลือ
ครับ
อ่าคนที่ด้อยโอกาสบ้างดีกว่า
ครับ
คือนอกนอกจากเด็ก ที่เอ่อด้อยโอกาสแล้วก็ยังจะเป็นภาวะคนพิการเพราะว่าสังคมของเรามีคน เอ่อที่ด้อยโอกาสหลายหลายแบบอะค่ะก็คือก็จะแบ่งปันหลายๆในหลายๆส่วนงาน
ครับ ผมเห็นภาพเลยที่คุณปียพรบอกว่าทางบริษัทเองเนี่ยได้ออกไปทำกิจกรรม
ค่ะ
ซี เอส อาร์ เพื่อสังคมเอาของไปให้ไปเยี่ยมมันเหมือนกับว่าเราเอาเอาเอาเงินไปให้ก้อนหนึ่ง แล้วเขาไม่สามารถที่จะต่อยอดอะไรไปได้แล้วแต่ว่าตอนนี้นะครับทางบริษัทเนี่ยได้เปิดโอกาสเปิดตำแหน่งงานให้คนพิการได้เข้าไปทำงานเขาสามารถที่จะไปต่อยอดชีวิตเขาได้มากไปกว่าเงินหนึ่งก้อน
ใช่ค่ะ
นั้นๆ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมนี่นี่นี่ฮะอยากให้สถานประกอบการหลายๆประกอบการคิดอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่อยู่ตัวคนเดียวนะคุณปิยพรคนพิการหนึ่งคนอาจจะมีครอบครัวอยู่เบื้องหลังอยู่ข้างหลังเขาอีกหลายคนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่เราเล็งเห็นความสำคัญของตรงนี้ค่ะก็เลยเอออยากจะมีส่วนช่วยเหลือค่ะ
ครับครับ
ไม่มากก็น้อยค่ะ
ครับ
ก็อยากอยากจะลองสักหนึ่งคนก่อนแล้วก็ถ้าปีหน้าเรามีโอกาสยังไงเราก็อาจจะอ่าเพิ่มอีก
อ่า
อีกหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับทำ ครับทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
เวลาแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ถ้าบอกว่าอัตราค่าจ้างนี่ประมาณสักเท่าไหร่ได้ครับ
เอ่อตอนนี้เรายังจะที่แรงงานขั้นต่ำอยู่อะค่ะแต่ถ้า
อืม
คุยกันอีกทีนึงอะค่ะ
อ๋อครับติดต่อทางบริษัท Prime Power Construction ได้ทางไหนบ้างครับ
เอ่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
ครับ
อ่า
หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดแปด
อ่าครับ
แปดแปดเก้าแปดห้าเก้าสามห้าห้า
ครับ
นะคะ เอ่อฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะให้ติดต่อคุณนราพรเลยก็ได้เพราะน้องเขาจะทำ
ครับ
recruitment นะคะ
มาขออีกทีนะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า แปด ห้า เก้า สาม ห้า ห้า
สามห้าห้าถูกต้องค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะจะเป็นเบอร์ศูนย์สอง
ครับ
หนึ่งสี่เจ็ด
ครับ
ห้าศูนย์เก้าแปด ถึงเก้าเก้า
ครับสองเบอร์นะ
ต่อสามต่อสามศูนย์สองนะคะฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ
ต่อสามศูนย์สอง ครับทรัพยากรบุคคลบริษัท Prime Power Construction จำกัดนะครับในตำแหน่งงานพนักงานธุรการทั่วไปนะครับสสื่อสารได้ตอบโต้ได้ไม่มีโรคแทรกซ้อนโรคประจำตัวร้ายแรงนะนะครับแล้วก็ปฏิบัติงานทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับก็ลองติดต่อกันเข้าไปตามหมายเลขที่คุณปียพรได้
ค่ะ
บอกไว้แล้วก็เนี่ยฮะหน้าจอเราขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหต้องขอขอบคุณคุณปียพรด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณไปทางผู้บริหารของบริษัท Prime Power Construction ด้วยนะครับคุณปียพรครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นไหมครับ คนพิการนะครับก็มีลู่ทางหาอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองเหมือนกันติดตามรายการเราโดยตลอดจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง สิบโมงนะครับเราก็จะมีช่วงดีๆอย่างนี้แหละนะครับสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนพิการนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีอีกหลากหลายเรื่องราวมาพูดคุยกันต่อครับ